ป๊ายปาย โอริโอ้ ขึ้นเขาคิชฌกูฏทำบุญใหญ่แฟนๆแห่ตีเลขเด็ด แม้จะมีงานแทบทุกวันแต่ก็ยังขยันเดินสายทำบุญอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับนักร้องดังอย่างป๊ายปาย โอริโอ้หรือปายฉัตรนภาที่ล่าสุดก็ได้เดินทางไปทำบุญใหญ่หลังจากที่ตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะกลับมาอีกครั้งกับการขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทยอดเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี โดยป๊ายปาย โอริโอ้ได้โพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กพร้อมกับได้เขียนแคปชั่นถึงการตั้งใจมาทำบุญในครั้งนี้ไว้ว่า กลับมาอีกครั้งที่ยอดเขาคิชฌกูฏขอพรให้พี่ๆแฟนคลับ ครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายสุขภาพแข็งแรงเป็นตัวแทน ครอบครัวการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยจิตที่ศรัทธาเป็นสิ่งที่ตั้งใจมาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะกลับมาอีกครั้งวันนี้มีวันหยุดรีบมาก่อนที่เขาจะปิดคนเมืองจันทบุรีดูแลอย่างดีเลยขอบคุณครับแอบกลัวเรื่องการเดินทางพอมาจริงๆแล้วปลอดภัยและ safe เราดีมากๆครับแล้วจะกลับมาอีกครั้งนะครับ และนอกจากที่แฟนๆจะเข้ามาอนุโมทนาบุญกับป๊ายปายแล้วก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์แห่โฟกัสตีเลขเด็ดจากภาพกันเยอะเลย